นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ปัจจุบันนั้นตลาดการแข่งขันรถแบบพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ หรือรถอย่าง Electrical Drive นั้นเข้มข้นเป็นอย่างมาก ในการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆออกมา และล่าสุดโดยรถแบบ Mercedes อี คิว ซี Model ก็เตรียมพร้อมแล้ว สำหรับรายละเอียดการเปิดตัวต่างๆ เพื่อรองรับการเปิดตัวที่มาใหม่ล่าสุดในปีนี้ โดยล่าสุดนั้น แบรนด์รถชื่อดังอย่างแบรนด์ของทาง Mercedes-Benz จากประเทศเยอรมันนั้น ก็ได้เปิดตัวรถแบบ Electrical Crossover รุ่นใหม่ของพวกเขาออกมาแล้ว ภายใต้โครงการของ Daimler Subsidiary Accumotive พร้อมแพลตฟอร์มแบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าแบบ อี คิว ซี รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวการพัฒนาไปในโครงการเฟสล่าสุด สำหรับการผลิตรถแบบ Mercedes-Benz อี คิว ซี Electric Crossover รุ่นใหม่นี้นั้น จะผลิตในโรงงานของ Kamenz ในภูมิภาคของตะวันออกของประเทศเยอรมัน โดยรถแบบ อี คิว ซี Electric Crossover นั้น มีโครงการจะเปิดตัวในฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันสิบเก้า ที่จะถึงนี่เอง นั่นหมายความว่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงของรถแบบ Audi e-tron ในตลาดโลก ซึ่งรถรุ่นใหม่พลังงานไฟฟ้านี้นั้น จะดูแลโดยทางทีมงานของ Daimler Accumotive ในคาเมนที่ดูแลการผลิตของ Mercedes-Benz และแบรนด์อย่าง Smart มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไปแล้วกว่า สองแสน ก้อนด้วยกัน และในเฟสใหม่นี้ จะลงทุนเงินอีกกว่า ห้าร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว โดยทีมงานของ Daimler จะผลิตรถแบบ Mercedes-Benz อี คิว ซี Electric Crossover ออกมาเรื่อยๆ โดยไม่มีการกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในการขายรถแบบพลังงานไฟฟ้า ภายในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่